สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับบ่าวหน่อยหลอยกินครับ กับเพิ่นว่าแกงไข่ผำครับ แกงไข่ผำ อุ้ย ฮ้อนๆ กำลังฮ้อนๆ ข้าวคือเก่าครับ ข้าวอีกคือเก่า <coughs> นะครับ ก่อนสิไปลงมือกินนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมที่จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอฝากด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ เอา บ่เว้าหลายยายห่างครับ นำเลย ข้าวติดมืออีกแล้ว คำแรก มาแบบมืดๆ ครับมื้อนี้ ผักก็บ่มีครับ มีแต่พริก พริกแบบหลาย นี่ ด้านหลัง แจ่วบอง เข้าที่มือ มะเขือ มาเลยครับ มาแซ่บๆ นำกัน มาแบบมืดๆ มาค่ำ มาค่ำ ถ่ายค่ำ <laughs> แกงใส่อันใบหยังกะบุ บ่ได้ค่ำย้อนหยังนะครับ ค่ำย้อนถ่าให้ฝนเซาตก ตอนนี้ก็เริ่มอีกแล้ว ลงเม็ดอีกแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าทำแกงบ่ให้ใส่น้ำหลาย พอดีผมไปใส่น้ำหลายก็เลยเป็นแบบคือขั่วอุลั่วครับ ใส่น้ำหลายโพดครับ ไข่ผำ หรือว่าสาหร่ายอีสาน <laughs> ผู้ใดเคยกินก็สิฮู้แล้วครับ มันสิเป็นเม็ดน้อยๆ บ่คือเทาเลยครับ เทาสิเป็นเส้นยาวๆ ตัวนี้เป็นเม็ดน้อยๆ ครับ ผำ ไข่ผำ ข้าวติดมือ ข้าวเหนียว เหนียวก็คือ ข้าวแบบติดมือเลย แมวก็อยากนำ เหนียว แบบแซ่บเลย ใส่กับผักปัง ใส่กับผักปังครับ พอดีเลย แบบเข้ากันเลย ปังแล้วอ่อมใส่บักหอยครับ แซ่บ แซ่บ อ่อมใส่อันนี้ก็แซ่บคือกันครับ ก็จะเข้าติดมือ เล่นขี้ตมมาบ่ เอาเนื้อใส่นำครับ มันเรียกแบบมันๆ จักหน่อยมาเถอะวะ ใส่กับผักขาดเข้าไป แมว แมวขาบ ตะไคร้ แบบแซ่บเลย ใส่น้ำปลาแดก หอม นัวเข้ากันเลย คันมีโอกาสสิได้เอามาเฮ็ดใหม่ครับ ตัวนี้ผิดสูตร <laughs> พริกก็เผ็ด เผ็ด ยำยิบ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 ดีขนาด มันมีผักแกล้มหลายๆ เนาะ กับหยังครับ กับแบบเนื้อย่างเว้ย สิรอด ทั้งไม้ตอม แซ่บ กินแบบบ่ต้องเว้าเลย ฝนก็เริ่มลงเม็ด ฝนหยุดอยู่ ไมค์ได้ยินบ่บุล่ะครับ บาดนี้ แซ่บอยู่ครับ ไผบ่เคยกะไปลองเบิ่งนะครับ ไข่ผำ แกงไข่ผำใส่เนื้อ ครับ กะเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ได้ กะอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมที่จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเด้อ บ๊ายบาย